คาดการณ์ภาษีทรัมป์ 36% วงการไม้ดอกไม้ประดับไทยเป็นอย่างไร เมื่อไทยจ่อโดนเก็บภาษีนำเข้าจากสหรัฐ 36% วันนี้ Leat Grow จะมาคาดการณ์ผลกระทบต่อคนทำสวนไม้ดอกไม้ประดับที่อาจเจ็บหนักที่สุดในรอบหลายปี สหรัฐอเมริกาคือหนึ่งในตลาดส่งออกใหญ่สุดของไม้ดอกไทย โดยเฉพาะกล้วยไม้ ทั้งกล้วยไม้ตัดดอก และแบบต้นกระถางขายดีมากในสหรัฐ ถ้าอยู่ดีๆ สินค้าจากไทยต้องมาโดนเก็บภาษีเพิ่ม 36% ราคากล้วยไม้ไทยในสหรัฐจะพุ่งขึ้นทันที และจากนั้นผู้นำเข้าจะไม่ซื้อเพราะแพงเกินไป หันไปซื้อจากคู่แข่งแทน เช่น โคลัมเบีย เม็กซิโก คำสั่งซื้อลดลงแบบกระทันหัน ผลที่ตามมาก็คือ กล้วยไม้ไทยจะล้นตลาดในประเทศ ราคาตก คนปลูกที่เคยส่งออกขาดทุนทันที และไม่ใช่แค่กล้วยไม้นะครับ พวกฟิโลเดนดรอน ซานาดู ยางอินเดีย ไม้กระถางต่างๆ ก็จะขายออกยาก เพราะลูกค้าต่างประเทศหายไป แล้วแรงงานที่อยู่ในสวนล่ะ ร้านค้า ฟาร์มเล็กถึงกลาง ที่คาดหวังคำสั่งซื้อจากต่างประเทศ ทุกคนได้รับผลกระทบต่อเนื่อง รายได้จากไม้ดอกไม้ประดับบางปีมากกว่า 6,000 ล้านบาท แค่สหรัฐตลาดเดียวหายไปครึ่งหนึ่งก็สะเทือนได้ทั้งระบบ ภาษีแค่หนึ่งฉบับ อาจเปลี่ยนชีวิตเกษตรกรหลายหมื่นคน นี่คือเหตุผลที่เราต้องติดตามการเมืองโลก คุณคิดว่าไทยควรรับมืออย่างไร แล้วเราควรหาตลาดใหม่ไว้ตั้งแต่ตอนนี้หรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ